และด้านหน้าจะเข้าสู่โซนที่ 3 โซนความหลากหลายของพันไม้และไม้กลุ่มสีค่ะ ด้านหน้าขวามือคือสวนไทย เป็นการจัดสวนแบบขั้นบันได ปลูกพันไม้ที่ดูแลง่าย ลดหลั่นกันไปตามขั้นบันไดค่ะ ซ้ายมือคือวิวด้านข้างหอคำหลวง ซึ่งจะมองเห็นเนินหลังเต่าด้านหน้า2เนินได้อย่างชัดเจน สร้างขึ้นเพื่อถวายพระพรแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องจากเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนค่ะ ขวามือคือลานเวทีวัฒนธรรม บริเวณนี้เปิดให้เช่าพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ รอบๆมีการปลูกต้นสีตรัง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดตรังค่ะ โดยจะออกดอกช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ ถัดมาซ้ายมือคืออาคารเรือนร่มไม้ ด้านในมีพันไม้ในร่มมากกว่า 500 ชนิด โดดเด่นด้วยต้นสับปะรดสี และมีทางเดินยกระดับ สามารถเดินชมพันไม้ในแนวยอดไม้ได้ค่ะ จุดนี้เป็นจุดจอดที่ 6 ค่ะ
ได้ผีหมดยศ
อันนี้อารมณ์ไงนะ
เขาอยู่ตึกสี่
ไปตามไป
ไปตามไป กินรอดึก
ทำให้ติดสิ
ห้ากูสรุปให้
อย่าไปสิอีสัตว์
สรุปตอนนี้มียอด10 คนค่ะ
สรุปกูไปวันที่4วันที่7มี5
5คนวันที่8มี4คน
คน
เฮ้ยวันที่7คือใครกู
ก็กูมึงไปวันที่8
ซ้ายมือด้านหน้าคือสวนหย่อมที่ตกแต่งด้วยสับปะรดสีค่ะ
เจ็บคอเลยเนี่ยเอ้ย
และจุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดในการนั่งรถชมสวน ด้านบนเป็นสกายวอล์กที่ทุกท่านสามารถขึ้นไปชมวิวมุมสูงได้แบบ 360 องศา นอกจากนี้ยังมีการปลูกแตงกวาญี่ปุ่น
จี้อ่ะอีดอกโอเคตีตัวสูง
สลับฤดูกาลกับมะเขือเทศเชอรี่ด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างเป็นสวนเฟื่องฟ้า ขวามือตัดแต่งเป็นทรงผึ้ง ซ้ายมือตัดแต่งเป็นรูปมังกรในท่วงท่าต่างๆค่ะ
7 5 8
และถัดมาด้านขวามือคือแปลงสาธิตการปลูกต้นแก้วมังกร
7 5 8 4
และแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ
กูตลก
แต่กูไม่พิธีกรยังไงอ่ะพิธีกร
สองข้างทางนี้ปลูกต้นกัลปพฤกษ์
เปลี่ยนทำให้คนมาเปลี่ยน
ซึ่งจะออกดอกสีชมพูสะพรั่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมค่ะ ด้านหน้าขวามือจะเป็นอาคารเรือนพืชทะเลทราย ซึ่งปลูกกระบองเพชรและพืชอวบน้ำจำนวนกว่า 1,000 ต้น ถัดลงมาเป็นเรือนพืชไร้ดิน
ว่าอาจารย์จะภูมิใจในตัวเราอะ
พืชแบบไม่ใช้ดิน ซึ่งจะมีการสาธิตการปลูกสลัด แตงกวาญี่ปุ่น มะเขือเทศเชอรี่ และเมลอน ตามฤดูการผลิตด้วยค่ะ
ไม่แต่ช่วงนั้นมันไม่ได้มีประกาศอะไร
จุดนี้เป็นจุดจอดที่ 7 ค่ะ
ไม่ได้
เราไม่ได้นั่นด้วยไงแล้วมันก็แบบ ไม่เราเข้าใจว่าเขาเป็นห่วงแต่แค่แบบว่า
ไม่เขาไม่ได้เป็นห่วงหรอกเขากลัว
เขาแพนิค
ถัดมาด้านหน้าขวามือคือจุดเรียนรู้ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง
แต่ว่า
ได้แก่ป่าเศรษฐกิจ
เราอะยังไม่ครบ
ป่ากินได้ ป่าใช้สอย
4 วัน
และได้ประโยชน์ในการอนุรักษ์ดินและน้ำค่ะ
ไม่แต่ว่ากูไปดูอาการมาถ้าเราจะเป็นอะวันที่ 5หรือวันที่ 6
ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 มีแนวพระราชดำริ
มันจะออก
อะ
ให้คนอยู่
อาการ
จะต้องมีไข้ติดกัน4 วันถึงจะเป็น
ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน ส่วนกระต่ายสีขาว 9 ตัวสื่อถึงปีนักษัตร
ทรมานก็จะไม่อยากอาหาร
เพราะว่ากูไปถามเภสัชมาวันนั้นกลัวร้อนกูเลยถามว่าแบบ
ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ประสูติปีเถาะหรือปีกระต่ายนั่นเองค่ะ
ถ้าจะเป็นแบบ จะเป็นยังไงแบบถึงจะไปตรวจเขาบอกว่าอาการส่วนใหญ่ที่เขาเริ่มจะไปตรวจก็คือมีไข้ติดกัน
ถัดลงมาคือสวนบัว ราชินีแห่งไม้น้ำหลากหลายสายพันธุ์เช่น
แค่นั้นแค่
บัวผัน บัวเผื่อน บัวหลวงบัวสาย
หัวเราะข้อดีของเรา
เป็นต้นค่ะ ซ้ายมือคือสวนพรหมบุปผา
นี่คืออาจารย์ถามเลิกลักเลิกลักเลิกลักทั้งแผงอะ
ด้านล่างมีการปรับเปลี่ยนไม้ดอกไปตามฤดูกาล ส่วนด้านบนปลูกต้นประดู่แดง ออกดอกในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม
ไหนอะ ไหนต้นประดู่
เมื่อออกดอกจะเป็นสีแดงทั้งต้นค่ะ
ว่า
ขวามือคือสวนไม้เสียบยอด
มันเรียนขนาดนี้แต่ว่าออกมา
เป็นการนำยอดของต้นพุทธพิทยามาเสียบกับลำต้นของต้นโมกค่ะ
เห็นข้างล่างไหมข้างล่างอ่ะที่ต้นน้อยๆอ่ะไม่ใช่ต้นสูง
และถัดมาคือสวนสมุนไพร ด้านในมีการรวบรวมสมุนไพรทั่วทุกภูมิภาคไว้มากกว่า 400 ชนิด ส่วนใต้ถุนอาคารมีป้ายองค์ความรู้เกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิดด้วยค่ะ ถัดมาต้นไม้สูงด้านซ้ายมือคือต้นปาล์มหางกระรอกหรือปาล์มหางจิ้งจอกค่ะ
เบอร์รี่เด็ด
ส่วนด้านล่างคือปาล์ม 12 ปันนา นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะมีขนาดเล็กเติบโตช้ารูปใบสวยงามค่ะ
ตรงนี้น่าถ่ายรูปจังมึงแค่คนเดียวของอีเกมเขายังกลัวเลยมึง
และนี่คือ10 คนเหรอ
ด้านหน้าคือบ้านเรือนไทยสี่ภาค
โอเคเจอกูพอดีของเรา
หลังในสุดคือเรือนไทยภาคเหนือ ถัดมาเป็นเรือนไทยภาคอีสาน
แต่ว่าจะต้องนั่งอยู่หน้าจอตั้งแต่4 โมง
และริมถนนนี้เป็นเรือนไทยภาคใต้ค่ะ
ตั้งแต่ 9 โมงถึง4 โมงเขาน่าจะให้พักน่ะ
ส่วนเรือนไทยภาคกลางจะอยู่บริเวณด้านหน้าค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำถ่ายค่ะ
กูว่าอพ่อไม่สามารถพูดได้ตลอดหรอกมั้งมึงเขาพูดเก่งจะตายพ่ออะกูว่าเขาก็คงพูดไปเรื่อยๆแล้วก็ฟังเดี๋ยว
บ้านเรือนไทยทั้งหมดนี้เป็นบ้านเรือนไทยเครื่องสับ คือเอาไม้มาสับหรือขัดกันแทนตะปู เป็นภูมิปัญญาของคนไทยสมัยก่อนค่ะ
ว่าแม่เขาจะบังคับเปิดกล่อง
จุดนี้เป็นจุดจอดที่ 8 ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีกล่อง
มึงโหลดในมือถือเลย
โน้ตบุ๊กแล้วกัน
ปกติเล่นในคอมมันไม่มีกล้องใช่ไหม
คอมกูไม่มีกล่อง
เจอคุคอมหอเลยค่ะ
ถัดมาด้านขวามือได้มีการปลูกต้นไม้ประจำจังหวัด
ไม่ใส่
ซึ่งปลูกตามพิกัดของแผนที่ประเทศไทย
โทรศัพท์ เอลแคล
แต่ละต้นจะมีชื่อและจังหวัดระบุไว้
เอลอะไรนะเอลแคลเอลแคล
รวมถึงมี QR Code ให้สแกนเพื่อสืบค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ขอคำแก่
ต้นไม้ประจำจังหวัด Chiang Mai คือต้นทงกวาง
เกมเอลแคลแปลว่าอย่างวะ เอลคอด
ต้นไม้ประจำประเทศไทยและประจำในหลวงรัชกาลที่
เอลคอดทำไม
9 คือต้นราชพฤกษ์
เอลแคลไง
และต้นไม้ประจำในหลวงรัชกาลที่ 10 คือต้นรวงผึ้งค่ะ
ต้นรวง
สำหรับต้นไม้ให้ร่มเงาสองข้างทางนี้ คือต้นมะตาด
กูขำลูกกูสุดอะ
จัดเป็นพืชสมุนไพรและผลใช้ปรุงอาหารได้ค่ะ
ในซูมก็คือมีแต่ธงชาติ ธงชาติเยอรมันธงชาติไทย
มึงความเหี้ยของกูอ่ะ
ถัดมาขวามือคือสวนบอนไซ
กูทากูเป็น background แทนนะก็คือมันดำจนแบบ
จัดแสดงบอนไซมากกว่า 60 ต้น
มึงขึ้นไปในกาแล็กซี่อ่ะ
และด้านในเป็นสวนไม้หอม
อยู่เป็นรูปต้นหญ้า
รวบรวมไม้หอมที่หอมทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ
กูโดนบูลลี่อ่ะมึง
มึงกูเคยเห็นอันเนี้ยเขา
ลานด้านหน้าซ้ายมือคือลานราชพฤกษ์เป็นลานกิจกรรมกลางแจ้ง
แข่งปลูกกันอะ อ๋อบอนไซ แบบเขาของใคร
ซึ่งเปิดให้เช่าพื้นที่ในการจัดงานต่างๆด้วยค่ะ
สวยส่งแล้ว อ๋อในฝากรูปเหรอ เออกูส่งในฝากรูปหมดเลย
ส่วนทางเดินยาวซ้ายมือเรียกว่าลานราชรักบาท ประดับด้วยซุ้มเทวดา 30 ซุ้ม แต่ละซุ้มมีเทวดา 2 องค์ รวมแล้วมีเทวดา 60 องค์
นี่เหรอ
สื่อถึง 60 ปีแห่งการครองราชย์ค่ะ และแต่ละซุ้มจะเป็นภาพพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 รวมถึงพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่
ไม่เห็นนะ
10 ที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชปณิธานของพระราชบิดาค่ะ
เห็นได้ไงมันเมื่อกี้ยังมีคนดูอยู่
ถัดมาด้านหน้าซ้ายมือ คือลานต้นโพแห่งความจงรักภักดี ด้านข้างประดิษฐานพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติ
ส่งซ้ำได้ไหมเพื่อน
ปางสมถวิปัสสนากรรมฐาน
มึงลองเปิด มันไม่เจอของกูเพิ่งกดเข้า
ซึ่งได้มาจากการหล่อหลอมใบโพธิ์
ไม่มึงกดดูใน
ที่ประสบกนิกรได้เขียนคำถวายพระพรแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในปี 2549 มากกว่า 175,000 ใบ จัดทำเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมแด่พระองค์ท่าน แต่พระองค์ท่านโปรดเกล้าให้นำมาประดิษฐานณสวนแห่งนี้ค่ะ ส่วนแนวยาวด้านซ้ายมือคือสวนลานต้อนรับ เป็นการจัดสวนสไตล์สวนอังกฤษ มีการปรับเปลี่ยนไม้ดอกไปตามฤดูกาลค่ะ และในอาคารนิทรรศการด้านขวามือ จัดแสดงนิทรรศการ 236 ปีใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์นำเสนอเรื่องราวเมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่สองจนถึงยุคสมัยของราชวงศ์จักรี หรือยุครัตนโกสินทร์ในปัจจุบันค่ะ ขณะนี้ได้เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้ว ท่านใดที่ยังพอมีเวลา สามารถชมสวนได้ตามอัธยาศัย ร้านกาแฟของเราจะอยู่บริเวณลานด้านซ้ายมือ ห้องน้ำอยู่ด้านขวามือค่ะ สำหรับทางออกอยู่ด้านหน้าขวามือ ผ่านเข้าไปในร้านขายของที่ระลึก เพื่อไปยังลานจอดรถค่ะ ในนามของอุทยานหลวงราชพฤกษ์มีความยินดีที่ได้ต้อนรับทุกท่านในการมาเที่ยวชมสวนของพ่อในวันนี้ ก่อนลงจากรถ อย่าลืมสำรวจสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ร้านข้าวข้าวโครงการหลวง
จอดที่5ครับผม อยู่ใกล้ใกล้หอการ ไปไหน รถต่อได้นะครับ
อ๋อข้างต่อ
สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์
กลับดีๆเด้อ